ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่ในรายการฮีโร่คราฟ TV นะครับ วันนี้เราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ มันคล้ายๆแบบ เป็นเกาะลอยฟ้าแต่ละเกาะให้สู้น่ะใช่ไหมเล็ก
อืม
เออ
อยากเล่นใช่ไหมล่ะ
ก็น่า
อืม
เดี๋ยว
มันไม่อะไรไม่น่ามันน่าอะไรมาชวนขึ้น
ส่วน IP เดี๋ยวผมไว้ใต้ลิงก์เลยนะครับ ก็
ไม่อยากขึ้นน่ะ
เขาเล่นกันเลย ผมจะเล่นให้ดูสัก รอบ หนึ่งรอบสองรอบพอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เขาละเล็ก
เฮ้ย โอ้เข้าแล้วโอ้โอ้โอ้วิ่งโอ้ดีเขาวิ่งแล้ว
วิ่งอะไรวิ่งอะไร นี่อยู่ไหนอ่ะ
เออ อยู่ไหนเนี่ย
มันจะเป็นป้ายอ่ะ แป๊บนึงครับแป๊บนึง ฟลิกเขาโง่
อยู่ทางไหนไม่เคยเข้าเลยเกมนี้
จริงมาก โง่จริงปะล่ะ อย่างอนอย่างอนอย่างอนเลยไอ้หนูน้อย น่าจะด่านนี้ น่านฟลิกเข้ามาแล้วสวัสดี
นี่อะไรอยู่ตรงไหน
ถ้าเสียงมันจะไปไม่พร้อมภาพนะ ก็ขอทนได้ก็ทนหน่อยก็ถ้าทนไม่ได้ก็คอมเมนต์มาแล้วกัน นะ
เย้ลิงมีเพชรอยู่ตรงนี้ด้วย
ขาดอีก3คนบางก็มีหมดทุกเกาะแหละ ยกเว้นจะขุดปะล่ะ
แต่อย่าหวังว่าจะได้ขุดเถอะ
มารอคนเข้าครับ อีกคนเดียวเอง
ตีก็ต่อยบล็อกก็แตก
เฮ้ยอีกคนเดียวหรืออ๋ออีกคนเดียวมาเริ่มครับ
ทำอะไรอ่ะ
แข่งกันไงฆ่าคน
เริ่ม
ตาย ตาย
อ๋อเรามีให้เราแค่นี้
มอยเริ่มมาก็ตายเลยครับ
ตัวเองตกตายเอง
มา ขอหักขอหัก กูลอก
ขึ้นแบบขึ้นแบบ
โอ้ อะไร ก็เซิร์ฟนี้ก็มันพอสมควรนะก็มีหลายเซิร์ฟอยู่แหละไอเซิร์ฟแบบเนี้ย ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมขอตัวไปเล่นก่อนบ๊ายบาย